อัตราส่วนทางการเงินที่ทำให้มีเงินใช้ไปตลอดชีวิต EP 2 อัตราส่วนความมั่งคั่งคือ อัตราส่วนที่จะบอกว่าเรามีความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงินหรือยัง โดยดูเฉพาะรายได้จากทรัพย์สินว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตหรือยัง ถ้าอัตราส่วนนี้มีค่ามากกว่า 1 แปลว่าเราเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้ว สูตรคำนวณอัตราส่วน Wealth Ratio คือการเอารายได้จากทรัพย์สินมาหารกับค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวัน ถ้าได้มากกว่า 1 เท่ากับว่าคุณไม่ต้องทำงานก็อยู่ได้ ถ้าได้น้อยกว่า 1 แปลว่าคุณยังต้องทำงานยังไม่มีอิสรภาพทางการเงิน ยกตัวอย่างเช่น น้องตังโตมีคอนโดปล่อยเช่าเดือนละ 15,000 บาท ได้เงินปันผลจากหุ้นและกองทุนอีก 2,000 บาท รวมกันเป็น 17,000 บาท แต่มีรายจ่ายเดือนละ 15,000 บาท รายได้จากทรัพย์สินเท่ากับ 17,000 บาท นำมาหารกับค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิต 15,000 บาท จะได้เท่ากับ 1.13 แปลว่าน้องตังโตใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินเดือน วิธีทำให้ค่าอัตราส่วน Wealth Ratio มากกว่า 1 ก็คือ เริ่มเก็บออมก่อน ทุกเดือนต้องมีเงินเหลือ แล้วค่อยเอาไปลงทุนสร้างทรัพย์สิน เช่นกองทุน หุ้น อสังหา ที่สำคัญคือต้องลดรายจ่าย ยิ่งรายจ่ายเราน้อย เราก็ยิ่งมั่งคั่งเร็ว วางแผนให้ดี และให้เงินทำงานแทนเรา อย่ารอให้หมดแรงแล้วค่อยมาวางแผน ใครอยากรู้ว่าอยู่รอดกับมั่งคั่งต่างกันยังไง สามารถย้อนกลับไปดู EP 1 ได้เลย EP หน้าจะพาไปดูว่าถ้าพรุ่งนี้ตกงานขึ้นมา คุณพร้อมรับมือเรื่องเงินแค่ไหน กดติดตามไว้ รอดูได้เลย